ใหม่ ตึก Central Embassy เฟส 2 ที่ถูกออกแบบให้มีรูปร่างแปลกตาเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายกับภูเขา ทำไมถึงต้องออกแบบให้มีรูปลักษณ์อาคารในลักษณะนี้ ไปดูรายละเอียดกันครับ
MISARA
Central Embassy เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสม หรือ Mixed Use ใจกลางกรุงเทพมหานคร บนที่ดินจำนวน 35 ไร่ บริเวณหัวมุมทิศตะวันตกเฉียงเหนือของแยกเพลินจิต จุดตัดระหว่างถนนเพลินจิตกับถนนวิทยุ ในพื้นที่แขวงลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ซึ่งเดิมพื้นที่นี้เคยเป็นที่ตั้งของสถานเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทย ในโครงการประกอบด้วยศูนย์การค้าระดับลักชัวรี่ ห้างสรรพสินค้า โรงแรม และอาคารสำนักงาน บริหารงานโดยกลุ่มธุรกิจบริหารสรรพสินค้าของบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด และได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม 2560 โดยจุดเด่นของอาคารนี้ได้แก่ อาคารเอ็มบาสซีพาร์คที่เป็นอาคารศูนย์การค้าแบบตอนเดียว ตัวอาคารถูกออกแบบให้มีรูปทรงคล้ายกับสัญลักษณ์อนันต์หรือ Infinity เมื่อมองจากมุมด้านบน ซึ่งมีความหมายแสดงถึงการพัฒนาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดของกลุ่มเซ็นทรัล ตัวอาคารเป็นแบบ 3D Curve ลักษณะโค้ง 3 มิติ ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบน ด้านภายนอกของอาคารออกแบบให้เป็นลวดลาย pattern จากสถาปัตยกรรมดั้งเดิมของไทย ให้เข้ากับเทคโนโลยีดิจิทัลของการก่อสร้าง ผิวเส้นโค้งของสถาปัตยกรรม ถูกหุ้มด้วยชิ้นอลูมิเนียมมากถึง 300,000 ชิ้นกรุสลับเหลื่อม โดยแผ่นอลูมิเนียมแต่ละแผ่นจะมีองศาที่แตกต่างกันทั้งสิ้น เมื่อมีแสงอาทิตย์สาดส่องมายังตึก ภาพที่เห็นจะเป็นเลื่อมเงาในเฉดสีเทาเงินที่แตกต่างกันไป ที่ดูคล้ายกับพื้นผิวของผ้าไหมไทย เพื่อสร้างปรากฏการณ์ภาพเลือนซ้อน หรือที่เรียกว่า Moire Effect ลงบนพื้นผิวของสถาปัตยกรรมครับ ต่อมาทางกระทรวงการต่างประเทศแห่งประเทศอังกฤษ และรัฐบาลประเทศอังกฤษ ได้มีนโยบายที่จะขายพื้นที่ของสถานเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทย ในส่วนที่เหลือทั้งหมดจำนวน 9.2 เอเคอร์ หรือเท่ากับ 23 ไร่ 1 งาน 80 ตารางวา โดยผู้ที่ชนะการประมูลก็คือ กลุ่มเซ็นทรัลนี่เองครับ โดยร่วมทุนกับกลุ่มทุนฮ่องกงแลนด์จากฮ่องกง ซึ่งประมูลไปในราคา 420 ล้านปอนด์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 19,000 ล้านบาท ตกตารางวาละ 2.2 ล้านบาท โดยที่ดินผืนนี้จะถูกนำไปพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์แบบผสมหรือ Mixed Use Luxury Central Embassy Phase 2 อันประกอบด้วย ศูนย์การค้า ห้างสรรพสินค้า อาคารสำนักงาน โรงแรม และอาคารชุดพักอาศัย โดยกลุ่ม Central จะเป็นผู้ลงทุนในส่วนของโครงการทั้งหมด และกลุ่มฮ่องกงแลนด์จะเป็นผู้ลงทุนในโครงการอาคารชุดพักอาศัยหรือคอนโดมิเนียม จุดเด่นของโครงการ Central Embassy Phase 2 นี้ก็คือ อาคารรูปทรงสามเหลี่ยมคล้ายกับภูเขา ที่มีสาเหตุมาจากข้อจำกัดของการออกแบบ ที่ต้องทำการปาดเฉียงด้านบน เพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายของประเทศไทย ตามกฎกระทรวงฉบับที่ 55 พ.ศ. 2543 จากพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พ.ศ. 2522 ที่มีใจความว่า ความสูงของอาคารไม่ว่าจากจุดหนึ่งจุดใดต้องไม่เกิน 2 เท่าของระยะราบที่วัดจากจุดนั้นไปตั้งฉากกับแนวเขตด้านตรงข้ามของถนนสาธารณะที่อยู่ใกล้อาคารนั้นที่สุด ความสูงของอาคารให้วัดแนวดิ่งจากระดับถนนหรือระดับพื้นดินที่ก่อสร้างขึ้นไปถึงส่วนของอาคารที่สูงที่สุด สำหรับอาคารทรงจั่วหรือปั้นหยาให้วัดถึงยอดผนังของชั้นสูงสุด อธิบายเป็นภาษาที่เข้าใจได้ง่ายๆก็คือ สาเหตุที่มีการควบคุมความสูงเพื่อความปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดีนั้น โดยการวัดจะเริ่มจากวัดความยาวแนวราบจากจุดที่จะสร้างตึก ถึงหน้าเขตที่ดินฝั่งตรงข้ามของถนนสาธารณะที่อยู่ใกล้อาคารนั้นที่สุด สมมุติได้เท่ากับ x เมตร ดังนั้น ความสูงของตึกที่จุดนี้ก็จะสูงได้มากที่สุดเท่ากับ 2 เท่าของ x หรือ 2x นั่นเองครับ ยกตัวอย่าง วัดความยาวแนวราบจากจุดที่จะสร้างตึกไปถึงหน้าเขตที่ดินฝั่งตรงข้ามของถนนได้เท่ากับ 20 เมตร ดังนั้น ความสูงของตึกก็จะสูงได้มากที่สุดเท่ากับ2คูณ20 หรือเท่ากับ 40 เมตรนั่นเองครับ ซึ่งจะคำนวณในลักษณะนี้ทุกๆความสูงของตึกเรื่อยไปจนสุดพื้นที่ตึก ลักษณะนี้จึงทำให้พื้นที่ด้านบนของตึกจะถูกปาดเฉียง จึงเป็นที่มาและสาเหตุของการออกแบบตึก Central Embassy Phase 2 ตึกใหม่แห่งนี้ ซึ่งคาดว่าจะสร้างเสร็จได้ประมาณปี 2572 ครับ การควบคุมความสูงเกี่ยวกับความปลอดภัย และเกี่ยวข้องกับสุขอนามัยของคนในเมืองอย่างไร ช่อง MISARA มีรายละเอียดมาฝากครับ ย้อนไปในยุคอุตสาหกรรมฝั่งยุโรป ในเมืองหลวงต่างมีโรงงานอยู่จำนวนมาก ทำให้เกิดมลพิษและฝุ่นควันในเมืองเป็นจำนวนมาก ด้วยภูมิอากาศที่หนาวเย็นไม่ค่อยมีแสงแดดส่องถึง จึงกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค ที่ทำให้ผู้คนในเมืองมีปัญหาสุขภาพและสุขอนามัยที่แย่ลงครับ หนึ่งในมาตรการแก้ปัญหาสภาพแวดล้อมนี้ก็คือ การออกมาตรการควบคุมความสูงอาคาร เพื่อให้แสงแดดส่องเข้าถึงถนนหรือทางเดินได้อย่างเต็มที่ ซึ่งจะช่วยฆ่าเชื้อโรค สร้างความอบอุ่นในฤดูหนาว และทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้น ได้รับวิตามินดีจากแสงแดด ที่จำเป็นในการซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่สึกหรอ เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ป้องกันโรคกระดูกพรุน และยังมีผลการวิจัยอีกว่า วิตามินดีช่วยกระตุ้นเอนไซม์ที่ใช้สังเคราะห์สารสื่อประสาท มีผลช่วยลดความเครียดและภาวะซึมเศร้าได้อีกด้วยครับ และยังช่วยในเรื่องการไหลเวียนอากาศให้ถ่ายเทได้สะดวก ลองนึกภาพตามง่ายๆครับ ถ้าเราไม่มีกฎหมายควบคุมอาคาร ตึกอาคารต่างๆ ก็จะสามารถสร้างได้แบบอิสระ จะสร้างสูงเท่าไหร่ก็ได้ ก็คงไม่ต่างกับกำแพงสูงที่ล้อมรอบคนทั้งสองฝั่งถนน ซึ่งแน่นอนว่ามลพิษจากถนนหรือจากกิจกรรมอื่นๆ จะถูกสะสมอยู่ในพื้นที่ เพราะไม่มีลมพัดผ่านเข้ามาไล่ฝุ่นควันให้ออกไปได้ เท่ากับว่าคนที่ใช้ชีวิตในนั้นจะต้องถูกรมควันพิษอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการควบคุมอาคารจึงมีความสำคัญในการจัดระเบียบเมือง เพื่อความปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดีของคนในเมืองที่ควรจะได้รับ ด้วยมาตรฐานตะวันตกเป็นตัวอย่างที่ดีในการควบคุมอาคาร ประเทศไทยจึงนำหลักการนี้มาปรับใช้กับประเทศไทยด้วยครับรอกันอีกประมาณ 5 ปี เราจะได้ตึกรูปสามเหลี่ยมของโครงการ Central Embassy Phase 2 นี้ ซึ่งจะกลายเป็นที่เที่ยวและแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร เพื่อให้คุณผู้ชมได้ไปเที่ยวชมครับ